เราหรือเปล่า โดนลอบสังหาร สวัสดีครับขอต้อนรับชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าพบกันเช้าวันจันทร์ที่ 11 ภาษาอะไรเมื่อกี้นะฮะภาษาเหมือนรัสเซียเลยทีเดียวนะ 11 พฤศจิกายน 2567 นั่นเองนะฮะวันนี้เนี่ยเรากลับมาใช้ Client Minecraft ปกติดั้งเดิมไม่ได้ใช้ อะไรนะ Luna แล้วนะเหตุผลคืออะไร เพราะว่ามัน มีปัญหามันเรื่องมากกันเองนะฮะคือเราพยายามที่จะ launch เกมหลายรอบมากนะแต่ปรากฏ Luna มันบอกว่ามัน error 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 อะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมคือ มันมีความแบบ กวน <laughs> อยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันขึ้น error แต่มันขึ้น path ก็คือเป็นเขาเรียกนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรแบบเป็น location อะเป็นพิกัดของไฟล์อะว่าไฟล์เนี้ยมันอยู่ที่ไหนไอไฟล์ที่มันบอก error มันอยู่ที่ไหนคือมันบอกมันบอกว่าไฟล์มันอยู่ที่ไหนแต่ไม่สามารถกดได้และไม่สามารถกด copy ได้บ้านไหนคนบ้านไหนนะคุณผู้ชมถามเลยคุณผู้ชมว่า path มันยาวมากคุณผู้ชมแล้วใครที่ไหนนะจะไปนั่งพิมพ์ตามหาใช่ไหมโอ้โหแล้วคือเปิดเข้าไปทีก็แบบ แล้วคือชื่อไฟล์ก็คือแบบ ไม่ได้อ่านง่ายเลยนะแบบอะไรก็ไม่รู้แบบยุบยับยุบยับเต็มไปหมดเลยนะฮะเป็นคุณผู้ชมจะตามหาหรือเปล่านะก็ต้องยอมรับนะฮะตรงๆเลยว่าไม่ตามหานะเพราะว่ามันเสียเวลามากเลยทีเดียวนะฮะคือ ให้มาเป็นตัวหนังสือเป็นโค้ดว่าpath นี้นะที่มันระบุ error ไว้อยู่ก็ระบุเอาไว้โอเคแต่ไม่สามารถที่จะกดเข้าไปดูตรงๆได้ต้องแบบผ่านการเปิดผ่าน Windows Explorer โอ้อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายมากเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมแบบ ลาก่อนแล้วกันนะฮะก็เลิกใช้อะไรอย่างงี้นะฮะแต่ถามว่าเลิกใช้ถาวรหรืออย่างไรนะฮะก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะก็อาจจะกลับมาเล่นอยู่ ถ้ามันเป็นเด็กที่รักดีขึ้นมาในวันหนึ่งอะนะฮะ ก็คิดว่านะ หรือเปล่า แต่เราตอนนี้หนีก่อนดีกว่าเอ้ยยังไม่ทันได้หนีเลยปะโถปะทางโอเคนะฮะก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าลูน่ามีปัญหาไม่ยอม launch เกมและนอกจากนี้แล้วการที่มันจะระบุ error ว่าทำไมมันถึง launch ไม่ได้ก็ไม่ยอมให้เราเปิดเข้าไปดูง่ายๆด้วย เจริญพร <laughs> นะฮะใช้คำสั้นๆเลยนะฮะ หนึ่งคำสั้นๆเนาะใช่ไหมหนึ่งคำหรือว่าสองคำกันแน่คือที่แน่ๆมันสองพยางค์แต่ไม่รู้ว่าหนึ่งคำหรือสองคำอ่ะก็ให้คำสั้นๆแล้วกันพูดงี้ดีกว่าให้คำสั้นๆว่าเจริญพร นะฮะอ่ะก็เจริญพรนะสำหรับ Lunar Client โอเคปะ คือมันมัวแต่โหลดอะไรของมันก็ไม่รู้อะนะ JRE คือ what is that นะใช้เวลาโหลดแบบนานมากนะแล้วก็โหลดไม่สำเร็จแล้วก็บอกว่า launch เกมไม่ได้อะไรอย่างงี้นะฮะก็ปวดหัวไปเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม แบบอะไรของมันก็ไม่รู้นะเรื่องมากจริงๆเลยนะก็เลยกลับมาใช้ Client ปกตินั่นแหละนะฮะคุณผู้ชม เนาะฆาตกรนี่ยังไงก็ยังคงติดกับคาริวันยังค่ำนะฮะเหมือนเขาแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้เนาะ เขาเป็นสามีภรรยากันนะฮะคารินี่เป็นสามีหรือเป็นภรรยาดีนะฮะอ่ะคุณผู้ชมทายเร็วทายเร็วอ๋อไม่ทันนะฮะโอเค คือจริงๆบางครั้งก็ไม่ต้องบอกก็ได้เนาะ Fellow Detective ว่าเป็นใคร เพราะสุดท้ายแล้ว Detective ตายปุ๊บเขาก็เปลี่ยนคนอะไรอย่างงี้นะฮะก็ไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้เด้อ โอเคนะฮะโอ้ใช่เราลืมเริ่มภารกิจนะฮะเผื่อว่าเราชนะเราจะได้แบบได้เงินได้ทองกันอะไรอย่างงี้ น่าเสียดาย อีกแล้วไว้เกือบแล้วร่วงไปทีนี่ฮันนูก็คือแบบลาก่อนโลกไปเลยทีเดียวนาจา โอเคนะฮะคุณผู้ชม ไอ้ไม้นี่มันใช่ปะเนี่ย แต่ชอบ skin ไม้มันดีนะ ดูเท่ดี เออ โอ้โอ โอ้โอ อย่านะ อย่า อย่าดิ อย่าเลย ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ มันอยู่ที่ไหน ตามใจเธอดู ดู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  ดูดูดู เพลงอะไร ก่อน โอเค โอ้ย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 แอบโชว์ธนูได้ยังไงอ่ะ มันไม่มีมารยาทเลย <laughs> อ่ะพูดอะไรของเรานะก็ยังงงอยู่จริงๆก็คือ จากคลิปก่อนที่เราบอกกันไปนะครับว่าแบบเรารู้สึกว่า มันเจ็บคอนิดนึงอะไรอย่างงี้นะฮะถามว่าตอนนี้ยังเจ็บอยู่ไหมก็ประมาณนึงนะฮะไม่ใช่เจ็บคอแล้วแหละตอนนี้น่าจะเป็นอาการป่วยแบบเป็นหวัดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นแล้วถ้าเสียงมันแปลกไปก็ไม่ต้องแปลกใจ นะเสียงแปลกไปก็ไม่ต้องแปลกใจเด้อ <laughs> นะฮะ สำเนียงก็เพี้ยนตามไปด้วยนะฮะ โอเคก็ไม่ต้องแปลกใจนะผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบยังอยู่ในอาการป่วยอยู่แต่ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นประมาณนึงนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าเราโดนลมเย็นๆก็คือตายได้เลยอะไรอย่างงี้นะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยเราก็เอาชีวิตจริงไปโยงกับเกมอีกนะหมายถึงว่าถ้าโดนลมเย็นๆก็คือแบบเสียงป่วยก็จะแบบอาการหนักเลยนะ ฮะ จริงเหรอ โอ้ my god Murder เธอเก่งเกินไปบางทีนะเราต้องปรับทัศนคติกันใหม่หน่อย Murder เธอจะเก่งขนาดนี้ไม่ได้เข้าใจปะไม่งั้นฉันก็จะไม่สามารถ หาเงินหาทองหา everything jingle bell ได้เข้าใจไหม นะอย่าเก่งเกินเข้าใจไหมเก่งแบบคนธรรมดาบ้างก็ได้ หรอ หรือเปล่านะฮะโอเคแต่พอไม่เป็นลูน่าไคลเอแล้วก็รู้สึกขัดใจนิดนึงแหม ติดลูน่าไปแล้วละสิ โดนอิปิกซ่าป้ายยา1,000,000%นะฮะบอกเลย มันชอบตรงที่มันแบบมัน brightness 10,000อะนึกออกไหมคือพอมัน brightness 10,000ก็คือแบบ มันว้านะ ศพแรกเลยเหรอ รีบจังพี่หมายถึงว่าเราอะ <laughs> รีบจังเดี๋ยวนะวนอยู่ไอ้สองด่านนี้เรียงไรฮัลโหล ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ยอมนะคุณผู้ชมเราไม่ยอมเราต้องเปลี่ยนเกม เผื่อว่ามันจะสุ่มเกมดีๆให้เราบ้าง ไม่เลย ไม่เลย <laughs> นะฮะ คือพูดถึงอาการหวัดต่อนิดนึงแล้วกันนะก็คือว่าสมมติว่าเราแบบโดนลมเย็นๆหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยก็คือโดนลมตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะทำให้น้ำมูกไหลนะ ก็ ชัวร์แหละนะฮะเป็นอาการหวัด <laughs> นะฮะ แล้วด้วยความที่ช่วงเวลาเนี้ยนะคุณผู้ชมก็ดูนะ 1/19 อันนี้คือเวลาตามรูปแบบมาตรฐานสหรัฐนะฮะก็คือขึ้นต้นด้วยเดือนตามด้วยวันตามด้วยปีนะก็คือวันที่19เดือนมกราคมอะไรอย่างงี้นะก็คือระบุวันอัดชัดเจนเลยนะ ก็อยากจะบอกนะฮะว่าจริงๆแล้วในช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงแบบหน้าหนาวถึงแม้ว่ามันจะ มีความแบบ <laughs> นะหนาวเก๊อะไรเงี้ยนะฮะปลอมๆนิดนึงนะฮะเน้นเป็นฤดูร้อนมากกว่าอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็ต้องยอมรับนะฮะว่า มันยังมีความแบบนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะก็เลยทำให้เราสามารถที่จะเป็นหวัดได้อยู่อะไรอย่างงี้นะฮะ ดังนั้นแล้วนะคุณผู้ชมช่วงที่ลงคลิปเนี่ยเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน ดังนั้นแล้วคุณผู้ชมก็น่าจะเข้าใกล้คือมันยังไม่ถึงหน้าหนาวอะแต่ว่าน่าจะเข้าใกล้หน้าหนาวแล้วอะไรอย่างงี้นะก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่ารักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะไม่งั้นก็จะได้ป่วยรีรันแบบนี้นะฮะ โอเคไหมโอเคเนาะ ฮัลโหล สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าฮัลโหลแล้วทำไมเธอไม่หนาวเหรอเธอถอดชุดขนาดนั้นเธอไม่หนาวหรืออย่างไรมาวิ่งที่นี่ฉันยังหนาวป่วยจะนะ โอเคหนีก่อนดีกว่านะคุณผู้ชม เรามาเล่นวิ่งไร้จับกันดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะ กดชิปไม่ได้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ จริงๆอยากเล่นนี้มากเลยอ่ะอยากเล่นบ้างอ่ะแต่มันไม่ได้อ่ะ มิกกี้เมาส์7769โอเคขอบคุณมากนะมิกกี้มิกกี้มิกกี้เมาส์ <laughs> มีความแบบโชว์ความโบราณของตัวเองนิดนึงนะฮะ มีความแบบสูงวัย <laughs> หรอ หรือเปล่าโอเคนะฮะก็ตอนนี้นะฮะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยสามารถประคองตนเองนะฮะให้อยู่บนรถไฟตลอดเวลาได้ก็มีสิทธิ์ที่จะรอดพ้นจากการที่ฆาตกรก็จะมาคิวเราได้นะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าสมมติว่าฆาตกรมันยิงแม่นนะฮะมันยิงมาตอนที่เรากำลังอยู่บนรางพอดีเนี่ยนะฮะก็อาจจะตุยเย่ ได้ นั่นเอง ทำไมมัน เงียบเงียบเหงาเหงา จัง เนาะมันเงียบเงียบเหงาเหงาจังเลยนะฮะ โอเค คือเมื่อก่อนเนี่ยนะ เวลาเราเล่น Murder Mystery ก็คือเราก็คือเก็บเงินจากแบบเวลามันสำเร็จเกมอ่ะเนี่ยเวลาจบเกมเนี่ยก็ได้ประมาณ 300 กว่าเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเก็บด้วยวิธีนี้มาตลอด ก็งงว่าแบบทำไม เงินฉันมันต่ำเตี้ยเรี่ยดินจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ๋อ สุดท้ายก็เพิ่งมารู้นะฮะว่า อ๋อเขาแบบนะ เขาเก็บกันด้วย quest ครั้งหนึ่งคือได้ประมาณ 1,500 เหรียญ แล้วคือแบบเล่นเกมหนึ่งได้ประมาณ 300 เหรียญ โอ้โห ต้องยอมรับว่าเรานี่ก็มีความอึดถึกทนนะฮะในการที่จะเก็บมาได้ถึงแสนเหรียญเนี่ยนะฮะ หลังจากที่เราเจอ quest ปุ๊บนะฮะเราก็เก็บเงินด้วยวิธีการ quest จนตอนนี้นะฮะเกือบ 200,000 แล้ว ช่างเป็นระยะเวลาที่ต่างกันจริงๆเลยนะคุณผู้ชม แหม โอ้โห เราไม่น่าแบบเสียเวลาเลยนะฮะ น่าเสียดายนะ ไม่ทันละ เราก็คงอยู่กันในด่าน เดิมๆอ่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็คงเห็นแบบ เห็นจนชินตา ชินลูกตา ชิน everything เจกเบลกันไปแล้วแหละนะฮะ เนี่ย คิดเหมือนกันเลยนะ นะ วนจนแบบวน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 อ่ะวนวนวนจนเป็นเอกลักษณ์ของ Hypixel ไปแล้วนะฮะ ขนาด VIP ยังบ่นนะฮะ แล้ว โอ้ Ancient Knowledge Cross อ้าว ยังไม่ทันอ่านเลย You will receive more gold ขอบคุณมาก คาริรอบนี้เธอให้พรที่ดีมาก และเธอก็ นะ ได้ส่งฆาตกรมาหาเรา ขอบคุณมากคาริ เธอนี่ เป็นคนดีอันดับหนึ่งของเกมนี้จริงๆนะ ดูคาริมันทำดิ มันให้พรดีๆ แล้วมันก็ตลบหลังเราด้วยฆาตกร ตูม โอ้ทุกคนแบบว้าแบบน่ากลัวมากนะเมื่อกี้ อันนี้ก็คือเป็นทางที่เรามาจากเมื่อกี้นะฮะเราจะพูดทำไมเราก็รู้กันอยู่แล้วหรือเปล่าหรือเปล่า รู้หรือเปล่า <laughs> นั่นเลยสิ รู้หรือไม่ อย่านะฆาตกือกิ้งเกย เรามาจะโลเนตอะไรตอนนี้เนี่ยมะเขือเทศแมวเหมียว My God นะโอ้ยตายแล้วคาลีเธอให้สโลเนตฉันทำไม โอ้ baby I love you I love you โอ้โห เสียง คาลินี่ไม่บอกบุญเท่าไหร่นะฮะ Open your mouth อ๋อไม่ใช่นะฮะ ถูกเอาปากไป อ๋ออันนี้ดาบปลอมดาบปลอมเข้าใจเคยเป็นเคยเจอ อ้าช่วยด้วย โอเค โอเค เมื่อกี้ได้คำสาปอะไรนะฮะอ๋อได้ spider มานะฮะแต่จบเกมพอดีเนาะ โอเค oh my god เมื่อกี้เกือบวิ่งหนีไม่ทันกันเลยทีเดียวน่ากลัวมากนะเจ๊นะเจ๊ โอ้พี่ทั้งหลายหลายแหล่และแหล่หลาย แซมปรติโกนะฮะ ver 2นะฮะแต่ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบแซมปรติโก ver 1มันอยู่ที่ไหน เขา หรือใคร เป็นคนกินเข้าไปคายออกมาเดี๋ยวนี้น้ำลายออกมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ ยังไงก็ไม่เอานะฮะเชิญรับประทานต่อได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องเกรงใจ <laughs> ถ้าจะมีน้ำลายออกมาด้วยนี่ขอลาก่อนนะฮะใช่ไหม เนาะแล้วเรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เราหนีไปที่เกาะกลางได้ไหมโอ้ยจมน้ำจมน้ำจมน้ำท้องฉัน ทำไม ทำไมอ่ะ <laughs> ทำไม ทำไม ทำไมทำไม แต่ตรงนี้ต้องยอมรับว่าเป็นจุดหนึ่งที่เราแทบไม่เคยมาซ่อนที่นี่มาก่อนเลยนะฮะก็ เดี๋ยวไม่ได้ตามรับชมกันนะว่าเราจะรอดจากตรงนี้ได้หรือไม่นะหรือไม่ พูดเลยเนี่ยอยากเข้าไปข้างในเนาะรู้สึกเห็นเตียงนอนแล้วก็แบบ อยากนอนเลยนะครับเพราะว่าวันที่ถ่ายคลิปตอนนี้เป็นเวลา 23:36 น.ง่วงมาก <laughs> ยอมรับตรงๆว่าง่วงมากฉันทำอย่างไรถึงจะได้นอนตอบฉันมาทีคาริเอาไม่ใช่นะผิดแมป ดูมันน่าหวั่นไส้เนาะมันกินยากันน้ำอ่ะเอ้ยกินยาหายใจใต้น้ำแล้วดูมันว่ายดิโอ้โหว่ายแบบเพลินจิตเพลินใจมากนะครับบอกเลย ในขณะที่เราทนทุกข์ทรมานกับกรดในน้ำอะไรอย่างงี้นะฮะโอ้ย ไม่ให้เราได้ออกโรงเป็นฮีโร่บ้างเลย ทำไมทำไมทำไม นะ แต่ต้องยอมรับว่าหลังๆมาเนี่ยนะครับแบบมัน ค่อนข้างวน พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะ ชีวิตมีอะไรเอ้ยชีวิต you are Merry Christmas ชีวิต you are Merry Christmas ขอบคุณนะที่ร้องเพลง นะเป็นเพลงที่แบบไพเราะที่สุดในจักรวาลแล้วนะฮะ อันนี้คือประชดนะครับประชดตัวเองนี่แหละนะเมื่อไหร่ ไปคุณผู้ชมช่วยแบบไปคอมเมนต์กับคุณอะ ฮะ ฮะ เลยเหรอ โอ้ ใครนะฮะที่รู้จักกับทาง Hypixel นะฮะรบกวนไปบอกเขาทีนะฮะว่าแบบ ช่วยเพิ่ม map ใหม่มาให้หรือยังนะฮะเราเล่นกันจนชินชาแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ ไม่ใช่ชิมชาแบบtesting tea อะไรอย่างนี้นะฮะไม่ใช่แบบ tea cup of coffee อะไรประมาณนั้น No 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 I don't mean I didn't I don't mean โอ๊ย ช่างมันเถอะ <laughs> อยู่ดีก็แบบ คันปากเขาเรียกนะมีอะไรติดอยู่ที่ปากนะอยู่ดีก็พูดไม่ได้นะไอ้โอ้ร้อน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  อะไรของเราเนี่ย you receive โอ้โอ้ ขึ้นสิครับรออะไร <laughs> ขึ้นสิครับรออะไรเห็นขนาดนี้แล้วขึ้นสิครับรออะไรอย่าอยู่เลยดีกว่านะไอ้ดอกจะ ขโมยทองกันอีกแล้ว เธอหรือเปล่า ไม่ใช่หรือจ๊ะ เธอหรือเปล่าไม่ใช่หรือจ๊ะ ใคร กันหนอ ตอนนี้นะฮะก็เรียกว่าเป็นมิส t ต r รีของแท้นะฮะเป็นฉันว่าใช่ยันไงว่าเลี้ยวทิศทางมันเลี้ยวขึ้นมาจงใจเลี้ยวขนาดนี้แต่หนีไม่ได้ไอ้อะไรติดอะไรเนี่ยโอ้ย อะไรเนี่ยตายตกกระจกเหรอ อ๋อตายทะลุกระจกโอเคโอเคโอ้โหอันนี้ก็เป็นเขาเรียกนะเป็น map เก่านะฮะก่อนที่จะมี Archive Top Floor นั่นเองเนาะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขามีคอนเซปต์ที่จะทำ map Archive Top Floor มาตั้งแต่ map Archive เก่าแล้วอะ หรอ ดูดิเนี่ยตรงกระจกมันส่องเข้าไปแล้วก็แบบเห็นอะไรอยู่ข้างในอะไรอย่างนี้นะฮะมีเค้าโครงประวัติศาสตร์ อันนี้ก็พูดไปเรื่อยนะคุณผู้ชมอย่าใส่ใจมากนะฮะอันนี้คือพูดไปเรื่อยล้วนๆเลยเนาะ อู้เอ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นเหรอ หรือเราแค่ไม่เคยดูเอง อาจจะเพราะว่าเราแค่ไม่เคยมาดูเองเฉยๆเนาะ <laughs> นะฮะ เนี่ยเห็นไหมมีความแบบ นะ มีความ เป็นเขาเรียกนะเป็นโครงร่างของ Archive Top Floor อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วด่าน Archive Top Floor ก็คือ map ที่เราเคยเล่นไปก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งก็จะเป็น map ต่อเติมจากจุดตรงนี้อะไรอย่างงี้นะฮะแปลว่าเขาเนี่ยมีแผนที่จะทำ Top Floor มาตั้งแต่แรกแล้วเหรออ๋ออย่างเงี้ยเหรอมีแผนที่จะทำตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็แบบเพิ่งจะมาทำอะไรอย่างงี้นะพูดอะไรเนี่ยก็คือมีแผนที่จะทำตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็ทำว่าสำเร็จนะฮะแล้วก็ออกมาเป็นด่าน Archive Top Floor อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่แน่นะคุณผู้ชม ก็ ไปถาม Hypixel นะ <laughs> อย่ามาถามเราเลยนะเราเป็นแค่นักทำนายมั่วซั่วนะฮะทำไมเราไม่เคยแบบอยู่คงประพันกับเขาบ้างเลยเวลาที่อยู่ใกล้ๆคาลิเนี่ยคาลิเขาแบบเป็นตัวดูดอะไร something หรอ <laughs> นะฮะดูดพระฆาตกรมาหาหรืออย่างไรนะฮะทำไมตายบ่อยเหลือเกินนะเจ๊นะเจ๊ <laughs> ฮัลโหล สวัสดี โอ้ เกิดมาถึงก็กลายเป็นฟาโรห์แห่งอียิปต์เลยทีเดียวนะ นี่ก็คือพีระมิดเนาะ โอ้โห เราเกิดมาถึงนี่แบบเป็นฟาโรห์นะครับ รู้สึกแบบเป็นเกียรติเป็นศรี ยิ่งนัก <laughs> นะ เป็นเกียรติเป็นศรีแล้วเกิดเฮ้ยทองฉัน ไม่มีใครขโมยทองฉันได้หรอก <laughs> โอเคนะฮะ นี่ก็คือทองของเรานะฮะ เราก็ต้อง รับเข้าไป โอ้ ทอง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  งับเข้าไป อร่อย อร่อย ทองนี่มันอร่อยจริงๆเลยนะ ถ้ามี 10,000 ไบเนสนี่ก็ตาย <laughs> ว่าละ หลอกลวงอ่ะ มันหลอกลวงอ่ะ แต่อันนี้มันคือ End Portal อ่ะ โอ้โห โอ้โห เป็นศพเลย <laughs> นะ ว้าย ทำไมมันต้องหลอกลวงกันด้วยเนี่ย เขาบอกว่าโซนนี้นะครับเป็นโซนปิดปรับปรุงนั่นเองนะฮะ ดังนั้นเราก็เลยไม่เคยเข้ามาข้างในนะ ก็มีกวางมูสใช่ไหมมันคือกวางมูสใช่ไหม แล้วก็มีม้าที่ อ๋อ นึกว่ายืนสองขาตลอดเวลาใจเย็นนะ อันนี้ก็จะน่ากลัวไปนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นโซนที่มันปิดอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนนี้ก็คือขึ้นไปชั้น2นะไปชั้น second นั่นเอง แล้วก็มาสเปรย์ตรงนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม ก็ไม่มีอะไรนะ เอาแล้วพิมพ์ GC ไปตอนไหนยังไม่ได้พิมพ์เลยนะ ไอพิกเซล เธอกำลังหลอกลวงฉัน เราไปลองเล่น Assassin กันดูไหมคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไร โอ้โห ชีวิต จะได้เล่นเมื่อไหร่ นะ จะได้เล่นเมื่อไหร่นะฮะ จะมีน้อยขนาดนี้นะ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราลองไปเล่น Infection Mode กันมากดีกว่านะฮะ โหมดติดเชื้อ โอ้ มีทอง ตกใจด้วยสัญชาตญาณนะฮะ เราต้องรีบวิ่งเข้าไปเก็บทอง แต่มัน ไม่ใช่ทองไง มันคือเป็นเอฟเฟกต์ something นะฮะ ที่พวกเขาน่าจะซื้อกันมานั่นแหละนะฮะ นะ Alpha นี่คืออะไรนะ คือไม่ได้เล่นแบบโหมด infection นานมากนะฮะ จนลืมไปหมดแล้วว่า Alpha คือ what is it นะฮะ โอเค ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะ ก็ใช้ชีวิตให้อยู่รอดไปนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ โอเค เป็น survivor ฮัลโหล โอ้โอ อยู่ด้วยคนดิ เฮ้ย ทอง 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 เก็บทองก่อน เก็บทองก่อน ฮัลโหล ไอ้พวกที่มันเป็นพวกติดเชื้อเนี่ยนะฮะ มันก็จะขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะ โอ้ ไอ้พวกที่มันติดเชื้อเนี่ยนะฮะก็คือมันจะเป็นหน้าตาซอมบี้นั่นเองนะฮะซึ่งไอ้หน้าตาซอมบี้นั้นนะ มันมาแล้ว ไอ้พวกหน้าตาซอมบี้นั้นนะฮะก็คือตายแล้วก็เกิดไม่ได้นะมันเป็นอมตะ นิรันดร์ เนาะ โอเค เฮ้ย ตกใจหมด เราหรือเปล่า เฮ้ยโดนลอบสังหารโดนลอบสังหาร แล้วสวัสดีจ้าทุกคนฮัลโหลเพื่อนๆมาแล้วจ้ามันยิงไม่ได้เนาะ อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นดาบของเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อมันเป็นดาบของเราอะไรอย่างงี้นะฮะโอเคโอเคแล้วไปคือมันเป็นดาบของเรานะก็เลยงงอยู่ว่าทำไมมันออกมาเป็นรูดอฟอะไรแบบนี้นะฮะเป็น redstone เขาเรียกนะเป็นอะไรมันคือ red dye อะไรอย่างเงี้ยนะก็งงอยู่ว่ามันออกมาเป็น red dye อ๋อมันคืออันนี้นี่เองนะฮะคือดาบของเราอุ๊ยได้ตั้ง1 kill เนี่ยว้ายติดชาร์จด้วยอ่ะเอ้ยดีใจเหมือนเด็กเลย <laughs> นะ คุณผู้ชมจะว่าไปโหมด Infection ก็สนุกดีเนาะ นะหลังจากที่เราเล่นแบบโหมดคลาสสิกมานานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ นะมันก็ นั่นเอง <laughs> ขอบคุณมากเป็นคำบรรยายที่แบบเลิศเลิศเลอ perfect มากนะครับบอกเลย อัลฟาหายไปแล้ว อัลฟาเนี่ยนะ เท่าที่ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่เป็นคนแพร่เชื้อนะเป็นคนแพร่เชื้อเนาะดูจากทรงละหน่อยจะใช่นะฮะ เป็นคนแพร่เชื้อนั่นเองนะฮะ คนไหนเอ่ยแต่ว่าไอตัวติดเชื้อยังไม่โผล่มาให้เห็นเลยอะทำไมกัน เหตุใดกัน ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าไม่ใช่ เพราะว่าธนูมันเด้งกลับมาคือต้องบอกว่าเกมเนี้ยเวลาเราเห็นผู้เล่นก็คือเรายิงมั่วซั่วได้เลยนะคุณผู้ชมเพราะว่า เราไม่รู้เลยนะครับว่าอัลฟาจะเป็นใครอะไรเงี้ยนะฮะดังนั้นแล้วถ้าเรายิงมั่วซั่วเนี่ยคือถ้ามันไม่ใช่ที่มันเป็นตัว infector เนี่ยนะฮะก็ไม่เกิดผลอะไรนั่นเองนะฮะก็คือแบบ safe safe win win อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือเรายิงผู้เล่นธรรมดาไปอ่ะผู้เล่นธรรมดาก็ไม่เป็นอะไรนะฮะแต่ถ้าเรายิงอัลฟาก็คือจบเกมได้เลยโอเคปะ ก็ดังนั้นแล้วเกมนี้นะฮะก็จะเห็นพวกผู้เล่นเนี่ยนะฮะยิงกันบ่อยๆอะไรอย่างงี้นั่นเองนะฮะก็เพราะว่ามันยิงได้เรื่อยๆอ่ะเนาะมันยิงได้เรื่อยๆมันไม่มีปัญหาอะไรถึงจะยิงใส่ผู้เล่นมันก็ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะโอเค Infector อยู่นู่น Infector Infector มานี่ลูกมานี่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 ดิกกี้ดิกกี้โอ้เอดิกกี้ดิกกี้โอ้โหดิกกี้ไกลเกินนะฮะ มี Infector แถวนี้อีกไหมจ๊ะอุ้ย มันเข้าไปในซอกแล้ว เฮ้ยออกมาทำไมเข้าไป โอเคตอนนี้ต้องใช้สมาธิยิงให้โดนไม่โดน โหธนูเรามันเป็น projectile เนาะมันก็จะยากนิดนึงอ้าวเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นไอ้จุ๊บ โอ้โอ้ไอ้ ฮ่า ฮ่า โอ้ยแล้วมาเกิดสักไกลเลยนะฮะโอเค Five infected left นะ you can use to communicate your fellow infected โอ้มีแชทลับเฉพาะกับพวก infector ชาว infector ด้วยกันด้วยเลิศเลอ perfect เนาะอ้าวคอนฟ lict ตกเลย อ้าวคอนฟ lict ตกนะฮะ ว้า ชีฮียังเหลือชียังเหลือรอดอีกเหรอเนี่ยเก่งเอ้า infector ก็คือตายแล้วตายเลยเหรอเอานึกว่า infector ก็คือตายแล้วฟื้นคืนชีพได้พวกที่ติดเชื้อตายแล้วคืนชีพเอาไม่ใช่เหรออ๋อเข้าใจผิดแล้วเนี่ยอ้าวตายแล้วหน้าแตก <laughs> นะ โอเค ได้เลยนะเจ๊ และเราก็คือมินิเกมกันในเช้านี้นั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะเป็นเกมอะไรกันต่อเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้สำหรับเช้าวันนี้ Have a nice day สวัสดีครับ